สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ในห้องน้ำ
ถ้าไม่ใช่แอร์สจ๊วตอะจะไม่รู้ in detail เลยห้องน้ำบนเครื่องบินอะเราจะไม่เรียกว่า
ใช่
toilet
Alpha Bravo Charlie ใช่เปล่า
ไอ้
ใช่เปล่า
ให้ตำรวจอะขึ้นมาบนเครื่องแล้วเอาตัวเขาลงไปก่อนเปิดออกมาเป็นผู้โดยสารกำลังฉีดสเปรย์ที่ผมอยู่
โอ
โอ๊ย
้
อ่า
กลิ่นของน้ำหอมอะมันตีออกมาแบบแรงมาก
อา หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าถังขยะในห้องน้ำอะมี
ห้องน้ำเครื่องบินทุกห้องสามารถถูกเปิดออกได้ เฮ้ยที่ flight delay อะแบบลูกเรือจะฟ้องสายการบินว่าสายการบินไม่รักโลก
ดีเลย์เพราะผู้โดยสารเข้าห้องน้ำ
เครื่องบินทุกลำอะจะมีสายล่อฟ้าอยู่ Attention please บนเครื่องบิน ไม่มีไมโครเวฟค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crew Pod Podcast นะคะ รายการที่เราจะเมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับแวดวงการการบินนะคะ มีอะไรเนี่ย อัปเดตหมดเลย วันนี้อยู่กับนีออนค่ะ
เป๊ะครับ
มีนาค่ะ
ฮัลโหล 안녕ทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ topic ของเรานะคะ มีนาขาอะไรเอ่ยเรื่องฮิตเรื่องฮอต
อา มันคือเรื่องที่ผู้โดยสารหลายคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเครื่องบินของเรา
เอ
อ
นั่นเอืง
อเอาเป็นว่าหลายคนอาจจะคิดว่า
ม
เฮ้ย บินมาเยอะแล้ว ฉันรู้ทุกอย่างหืมคุณแบบถ้าไม่ใช่แอร์สจ๊วตอะจะไม่รู้ in detail เลยเนาะ
ใช่ คือจริง ๆ อะ topic นี้มันเกิดจากอะไรรู้เปล่า มันเกิดจากคอมเมนต์ของ ที่คนที่เราดู ที่คนดูเรานี่แหละ ที่น่ารัก
อืม
ๆ นี่แหละ คอมเมนต์มาว่า "เฮ้ย จริงเหรอ ที่เรื่องที่ขโมยบนเครื่องบิน" จำได้เปล่า
อาแบบนี้
อีพีเข้ามา
อื
มีด้วยเหรอ?
เฮ้ยถ้าเกิดเขาลืมของบนเครื่องบิน
ม
แล้วเขาไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปในเครื่องบินได้อีกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็เลยเป็น
อืม
ใช่
แบบเหมือนประเด็นต่อจากคอมเมนต์นั้นแหละ
อื
เนาะ
อา
ม
ซึ่งประเด็นแรกที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ในห้องน้ำ
อ
อื
อา
ื
ม
ม
มีอะไรที่อาจจะยังไม่รู้อีกเกี่ยวกับเรื่องของห้องน้ำ ห้องน้ำ
อ่ะ อันนี้เลยขอเรื่องแรกเลย
อืม
คือห้องน้ำอะปกติอะอันเนี้ยคือแบบด้วยความที่ว่าบินแบบเวลาบินเจอผู้โดยสารต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย คือห้องน้ำบนเครื่องบินอะเราจะไม่เรียกว่า toilet หรือว่าไม่เรียกว่า restroom shower room เราจะมีศัพท์เรียกเฉพาะของห้องน้ำเราใช้คำว่า
เออ
lavatory
ใช
เออ เหมือนต่อนเรียน เธออย่าทำหน้างงสิมีนะ
ไม่แต่สงสัย สงสัยไงว่าแบบ แล้วทำไมมันต้องเรียก lavatory อะ
ไม่รู้อะแต่มันเรียก lavatory อะใช่ปะตอนเราเรียนก็คือ lavatory เออ
เอ อ เออเป็น lavatory ไปเลย ไม่ใช่แบบ
ใช่
ไม่ใช่ toilet ไม่ใช่ bathroom คือแต่ว่าผู้โดยสารหลายคนน่ะ ที่มา เวลามาถามทางแบบห้องน้ำไปทางไหนอะ ก็จะเป็นแบบ ดับเบิลยู ซี
เออ
อา
bathroom
เออ
หรืออะไรอะ
toilet
toilet อะไรอย่างเงี้ย
เออ restroom
แต่แต่เรา แต่เราเข้าใจนะแต่ว่า
แล้วเข้าใจหมดแต่เนี้ยคือบอกกิมมิคเฉยๆว่า
แต่ว่า
เออลูกเรือเขาเรียกกันว่า
เออ
lavatory เออส่วนแบบจะกิ๊บเก๋กิ๊บ่เก๋เวลาขึ้นเครื่องต่อไปนี้ก็แบบ
เออใช
เฮ้ย excuse me where's the lavatory เขาจะ
ย
เออจำไว้
เฮ้ยคนนี้ดูแบบ
า
ๆๆ
เออ ดูเลิศนะ
<chuckles>
แต่ว่าเราคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของภาษาหรือเปล่า อาจจะเป็นภาษาเฉพาะของแต่ละประเทศหรือเปล่า ใครรู้บอกพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยว่าเออ
อื
มันมี
เออ
มๆ
แบบเป็นภาษาของประเทศนี้หรือเปล่า
มันจะมีกิมมิคบางอย่างอะที่เราดูอะแล้วเรารู้เลยเว้ยพี่เป้ว่าคนเนี้ยเป็นลูกเรือขึ้นเครื่องมาเธอรู้ปะ
เออรู้
รู้ เออ
Alpha Bravo Charlie ใช่เปล่า
ไอ้
ๆ
ใช่
อา
ใช่ๆๆนั่งตรงไหน?
เวลาเขาถาม seat ว่าทนสวัสดีค่ะผู้โดยสารนั่งตรงไหนคะ สี่สิบเอ็ด Charlie ค่ะ
ต้องแบบว่าเกี่ยวอะไรการบินแน่นอน
เออคนนี้ต้องเกี่ยวอะไรกับการบินแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีตัวในส่วนของตัว alphabet ที่เรียนสมัยเอ่อตอนเป็นลูกเรือนะคะ ก็จะมี alphabet อย่างเช่น A อย่างเงี้ย ถ้าแบบเป็น hotel อ่ะ เขาก็จะใช้อีกคำหนึ่งนะ
อาจจะพวก A and มดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ A Apple อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ A Apple อ๋อเหรอโรงแรมเขาใช้ Apple เหรอ
เออ เออ N เขาใช้ no N เขาใช้แบบเขาใช้ไม่เหมือนหรอก T เขาใช้ Thailand
อ่
เออ เราจำได้
อื
า
T ไทย S
ม ๆ ๆ
อ่าแต่ว่าฝั่งของเอ่อเกี่ยวกับ
สิงคโปร์อะไรอย่างงี้
aviation เนาะเราก็จะใช้เป็น alphabet ที่เป็น aviation
S ก็จะไม่ใช่สิงคโปร์ S จะเป็น S Sierra
ใช
อ่า T ก็จะไม่ใช่
่
Thailand จะเป็น T Tango
ใช่
อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้
เคยไปบอกว่ามีโทรศัพท์มาแล้วก็บอกว่า โอเคค่ะ ชื่อ T Tango นะคะเขา Tango อะไร <laughs> ไม่ค่ะ
<laughs>
ฉันไม่ใช้ที่ไทยแลนด์แล้ว
เอค่ะ
จำไว้ๆ
เอสุภชัยอะค่ะ
ๆ
พี่เอสุภชัย ไม่ใช่เขาชัดเลยนะ ไม่ใช่เอ
หิวอะ หิวพะโล้เลย <chuckles>
หิวหิวพะโล้เลยอะเออ
<laughs> อ่ะแล้วเรื่องห้องน้ำมันยังมีอะไรอีกที่ผู้โดยสารยังไม่รู้
อ่ะ
อ่า
อันนี้หัวข้อของเธอ ชื่อว่าห้องน้ำ
เรื่อง <laughs> เรื่อง
โยนมา อะ โยนกลับไป
<laughs> เรื่องของบุหรี่ปะ
<chuckles>
<laughs> อืม
ที่เขี่ยบุหรี่ในห้องน้ำหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเห็น
เขี่ยได้หรือเปล่าเออ
อยากจะสูบ อยากจะสูบอ่าซึ่งจริงๆส่วนใหญ่แล้วอะเออบนเครื่องบินเนี่ยมันแบบ prohibited ที่จะสูบบุหรี่เนาะมันแบบห้าม
สูบบุหรี่ อ่า ก็คือเสีย fine คือเสียเสียเขาเรียกอะไรวะ
ที่จะสูบบุหรี่ อืม
เสียค่าปรับ
ค่าปรับ
ใช
อืม
่
แล้วออนอ่ะ เคยอันเนี้ยพอมีนะโห
นึกว่าออนเคยสูบ
ไม่เคย <laughs> สูบบุหรี่ไม่เป็นนะคะ แต่ว่าเคยมีผู้โดยสารสูบจริง
<laughs>
ๆ แล้วเราก็จับตัวได้ แล้วก็ห้ามปรามเขา แต่เขาอะไม่ได้สูบเป็นตัว pod หรือว่าไม่ได้เป็นตัวแบบบุหรี่ไฟฟ้า เป็นบุหรี่จริง ๆ เลย แล้วคือตักบอกแบบก็บอกแล้วว่าห้ามเด็ดขาดสุดท้ายอะตอน landing แล้วกัปตันตัดสินใจว่าแบบให้ตำรวจอะขึ้นมาบนเครื่องแล้วเอาตัวเขาลงไปก่อน
อื
ก็คือไปเสียค่าปรับเลยนะเออ
ม
เสียปรับจริงเป็นคนจีนจำได้เลย อืม
แต่จริง ๆ แล้วอะที่เขี่ยบุหรี่อะมันมีเอาไว้แบบไว้ดับบุหรี่ สมมติมีใครอุบิเหตุสูบแล้วเราจับได้ มันก็ต้องมีที่ดับ
อ
อืม
อืม
ืม แล้วเราดับในซิงค์น้ำไม่ได้หรอ
โอ้มันอาจจะอันตรายก็ได้ไง ถ้าสมมติว่ามันมันมันไม่ปลอดภัย สมมติว่ามันดับไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าดับไว้ตรงเนี้ยมันก็จะแบบจุดที่แบบเป็นตัวดับเลย
อ๋
อืม
อืม
อ เออแล้วก็อันเนี้ยอีกเพิ่มอีกนิดนึงว่า
ใช่
เออคุณผู้โดยสารเนี่ยอาจจะคิดว่า เฮ้ย แบบสิ่งเดียวที่ทำให้ตัว alarm ในห้องน้ำคือในห้องห้องน้ำนะคะทุกคนขาในห้องน้ำบนเครื่องบินมี
มันมีอะลาร์มนะ
alarm อยู่ ก็คือว่าถ้าสูบบุหรี่ใช่ปะมันก็จะไป trigger alarm ให้มันดังคือทั้งเครื่องบินก็จะรู้เลยว่าผู้โดยสารสูบบุหรี่อยู่นะคะอะ
อืม อืม
อืม
แต่มันก็มีเคสเหมือนกันนะนีออนอะคือทำ flight มา อันเนี้ยเป็น procedure ของสายการบินเก่าเนาะก็คือว่าทุกครั้งที่ได้ยินได้ยิน alarm ในห้องน้ำเราจะรู้เลยว่า alarm เนี้ยคือ alarm คนกดเรียกในห้องน้ำ emergency ถ้าเป็น alarm นี้คือมีควันควันไฟหรือควันบุหรี่เนี่ยจะต้องวิ่งไปพร้อมกับที่ดับเพลิง อ่ะต้องวิ่งไปพร้อมกับที่ดับเพลิงใช่ปะพอเห็นปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุกคนก็หยิบแล้วก็วิ่งไปที่ห้องน้ำเลยเว้ยไปสู้เพื่อจะไปสู้ไฟแต่เราก็รู้อยู่แล้วมันคงเป็นควันบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนั้นน่ะแล้วก็คือเราจะเคาะเคาะเคาะอย่างเงี้ยแล้วเราจะขออนุญาตเปิดเลยนึกออกไหมเออสรุปว่าวันนั้นน่ะจำได้ว่าฉันน่ะเป็น backup หนึ่งใน backup ที่ต้องถืออีถังดับเพลิงไปด้วยแล้วเปิดออกมาเป็นผู้โดยสารกำลังฉีดสเปรย์ที่ผมอยู่
ที่ โอ
อ่า
โอ๊ย เคย้เจอเหมือนกันล่าสุดเลย พี่ก็เพิ่งเจอ
ใช่ ก็คือจะบอกผู้โดยสารว่าจริงๆแล้วสเปรย์ฉีดผมสามารถ
เออๆๆ
trigger ตัว fire alarm ได้
ไม่ใช่แค่ควันของบุหรี่อย่างเดียวนะ
อ๋อ
ฉีดสเปรย์ฉีดผมมันมีแบบความฟุ้งขึ้นมาไงมีนานึกออกปะมันมี
เออ
เออ ๆ ๆ
ควันออกมามันมีตัวแก๊สตัวสเปรย์อะทำให้มัน trigger แล้วมันร้องเว้ย
แล้วตัดภาพมาที่ลูกเรือก็คือ
เออ ๆๆ
เตรียมแล้ว
<chuckles> ดับไฟ
เตรียมดับไฟแล้ว
<chuckles> จะดับหัวผู้โดยสารแหละ
ในขณะที่
เขาก็แบบ
Ma'am ก็คือผม curl สวย
<laughs>
เออแมมก็โอ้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  sorry sorry what happened เขาบอกเราต้อง
เลย กลิ่นสเปรย์ฟุ้ง เลย เออ
sorry เขาแบบเออมันเขาน่าจะเป็น false alarm ก็คือมันเกิดจากแบบมีควันของตัวสเปรย์เป็นตัวก๊าซแก๊สอัดพุ่งออกมาอะไรประมาณนี้อืม
อืม เหมือนกันที่เคยเจอเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ก็เคสคล้ายออนเลย
วิ่งไปไหมวิ่ง
วิ่งดิ แล้วก็คือเคาะเคาะเคาะคือ คือมัน alarm มันจะดังทั้งใน cabin แล้วก็ใน
ใช
ใน ใน flight deck เนาะใน
่เออ
cockpit เหมือนกัน ก็คือในห้องนักบิน
ทุกคนก็จะรับรู้ทั้งลำ
นักบินก็จะโทรมาเลยแบบมี affected area ตรงไหนที่มันเกิดขึ้นปุ๊บ ไปดูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือมัน alarm อยู่แล้วแหละ แล้วก็เลยแบบเคาะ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 เสร็จปุ๊บเปิด พอเปิดปุ๊บ ma'am ก็คือแบบกลิ่นกลิ่นของน้ำหอมมันตีออกมาแบบแร
อา
อืม
งมาก แต่ตอนแรกอ่ะคือด้วยความที่เรามันเป็นลูกเรือเนาะมันมันต้องแบบคิดให้เยอะลึกไปกว่านั้นเพราะมันเกิดอะไรขึ้นมันมันอันตรายเนาะก็เลยแบบเอ๊ะหรือเขาสูบแล้วเขาฉีดดับกลิ่นหรือเปล่า
อืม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  อ
เพราะ
อืมอ๋อ
ื
มันฟุ้งไปหมด
ไปฉีดแล้วเผลอไปฉีด ตข้างบน
เออสุดท้ายเราก็ต้องแบบตรวจสอบอยู่ดี ถึงแม้ว่ากลิ่นมันจะฟ้องว่าแบบ
ม
เฮ้ยจริง ๆ แล้วมันคือกลิ่นของน้ำยาแบบน้ำหอมเขาอะที่เขาฉีด
อืม
แต่แบบ
อืม
น้ำหอมนั้นเชื่อปะอยู่สี่ land เลยอะ
โอ้โฮ
เออ
ทนเวอร์
เป็นแมมจากตะวันออกกลางหรือเปล่า
<chuckles>
เป็น ma'am จากน่าจะอังกฤษหรืออะไรสักอย่างอะเป็นฝรั่งแบบเออเขาฉีดแบบนี้เขาฉีดแบบปุ๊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 บเขาเขาเขาเล่าให้ฟังเลยนะว่าเฮ้ยฉันขอโทษฉันไม่รู้จริง
แต่น้ำหอมแรงมาก
ๆ ว่าไอตัวแค่สเปรย์อย่างเดียวอะมันก็จะทำให้
อืม
alarm ได้
trigger alarm ได้
แล้วแบบ
อือ ๆ ๆ
ปุ๊บเขาฉีดแบบนี้นะเขาเขาเขาเล่าให้ฟังเลยนะเขาฉีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออฉีดให้ดูด้วย <chuckles> โอ้โฮ ฉีดเยอะมาก
เออเพราะว่าไอตัว
เออ
ไอตัวสเปรย์เนี้ยสเปรย์น้ำหอมเนี้ยมันเป็นแอลกอฮอล์ด้วยไง แ
อื
อืม
ล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากทำความสะอาดห้องน้ำเหมือนกัน
ม
อ๋อ
อ๋อให้แบบว่า
เพราะก่อนที่เขาจะใช
หวังดี
ฆ่าเชื้อโรค
้ เออแล้ว
หวังดี <chuckles>
แล้วระหว่างที่เรา unlock แล้วเราเปิดเลยอ่ะเขาตกใจเขาแบบเกิดอะไรขึ้นเหรอแต่ตอนที่เปิดอ่ะลมตีหน้าแบบอื้อหื
อา
อื
หอม
อ อืม ฉุนแล้วแหละ
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยของมีออนที่เจออะเป็นสเปรย์ฉีดผมของพี่เป้เป็นน้ำหอมใช่ไหมแสดงว่าเอ้ยมันก็สามารถ
ฉุนแล้ว น้ำหอมน้ำหอม
trigger ได้ไม่ใช่แค่แบบตัวแบบควันบุหรี่อย่างเดีย่ว
เออใช
น้ำหอมหรือว่าสเปรย์ฉีดผมถ้ามันอัดกันเยอะเกินไปอ่ะมันก็สาม alarm ก็จับจับได้
พูดถึงเรื่อง
อืม
อืม
alarm อ่ะจริงๆแล้วอ่ะในถังขยะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าถังขยะในห้องน้ำอ่ะมีที่ดับเพลิงอยู่ในนั้นด้วย
เออใช่
เอ
เป็น auto เลย
อ
เป็น auto
นะ
ใช
เลยอื่
ก็ระวังนะคะอย่าทิ้งอะไรมีเพลิงไหม้ก็คือมันก็จะ
ม
ฟู
มีฟลูตรงนั้นด้วยแต่ว่าก็ถือว่าเป็น
อืม
safety เนาะเออที่แบบถังขยะเราก็ต้องแบบมันเป็นเป็นที่ที่เรียกว่าเฮ้ย
อืม
combustible material เนาะก็คือเป็นอะไรสิ่งที่มันไวไฟ
อื
ใช่ไหม
อืม
มอืม
อืม แล้วก็อีกเรื่องนึงเมื่อกี้เรื่องห้องน้ำเห็นพี่เป้บอกว่าเอ้ยลูกเรือเปิดประตูห้องน้ำได้
อา
อ่
อ่
ใ
า
า
ช่ ๆ ๆ ๆ
ผู้โดยสารรู้ไหมคะว่าอะไรคะ
รู้ไหม
<laughs> รู้รู้ว่า
ส่ง
เออรู้ไหมว่าคือในห้อง
อะไรอะคะ รู้อะไรอะ
ส่ง
ใน
ไม่มีใครรับฉันเลย
<laughs> ห้องน้ำอ่ะห้องน้ำอ่ะ lavatory อ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะคือบนเครื่องบินอ่ะดีไซน์ออกแบบมาเพื่อความ safety สูงสุดเพราะฉะนั้นแล้วห้องน้ำเครื่องบินทุกห้องสามารถถูกเปิดออกได้จากข้างนอก
อื
อ่ามันจะมีเทคนิคอยู่แต่ว่าไม่บอกละกันเออไม่บอกละ
ม ๆ ๆ ไม่บอกดีกว่า
ใช่
กันแต่ว่า
อืม
ใช่
มันสามารถเปิดได้ in case of emergency สามารถยกออกมาได้ทั้งประตูเลย
เฮ้ย
จริง
ยกประตูได้ด้วยเหรอ
ไม่เคยยกประตูเรายกประตูบ่อยมาก
ไม่เคย
<chuckles> ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยเหมือนกัน
เออออนเนี่ยยกประตูบ่อยมากออนรู้วิธียกประตูด้วยคือวิธี unlock ใช่ป่ะแล้ววิธียกประตูมาเพราะว่าสายการบินเก่าอ่ะจะต้องเก็บผ้าห่มในห้องน้ำ
โอ
เออแล้วบางทีเก็บยัดเกินจนประตูมันพัง
้
<laughs>
fix ประตูเอง
โอ้เขาเป็นช่างด้วย
เออเป็นช่างด้วยเพราะฉะนั้นประตูทั้งบานอะถอดออกมาได้เลยแล้วก็จะมีบางสายการบินอะที่ห้องน้ำมันจะมีห้องน้ำที่เชื่อมต่อกันแล้วห้องน้ำนั้นน่ะสามารถถอดผนังตรงกลางอะประตูตรงกลางอะ
อ่ะอันนี้เคยเห็น
ออกได้เพื่อเชื่อมต่อกันเป็นห้องน้ำสำหรับคนพิการ
อื
อื
อืม
ม
ม ๆ ๆ ๆ
ประมาณนี้
เออเข้าใจ
คือทั้งหมดทั้งมวลเราไม่ได้แค่ เราไม่ได้อยากจะเปิดไปดูผู้โดยสารเนาะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ
ไม่ได้อยากแอบดู
เออ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ
เพื่อความปลอดภัยถ้าแบบมี fainted เนาะอืม
เอ่อ เออเป็น fainted ขึ้นมาหรือ collapse ขึ้นมา
ผู้โดยสารเป็นลมอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ เราก็ต้องเข้าไปช่วยเนาะ
ใช
เพราะจริง ๆ แล้วมันก็มี
่
procedure ที่เราต้อง ต้องเช็กห้องน้ำอยู่
อืม
แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าคือมันไม่ได้แอบดูได้
ทุก ๆกี่นาที อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ได้
คือมันคือเปิดคือเปิดเปิดเปิดเลย
เปิดเลย
อ่าไม่ใช่แบบผู้โดยสารก็จะกังวลงั้นนี่มีใครแอบดูฉันหรือ
อ่าไม่ได้แบบ ไม่มี
เออ
เปล่า
ดูไม่ได้มีไม่ได้มันไม่มีช่องให้แอบดูได้แต่มันมีตัวที่
ไม่มี
unlock ได้จากจากข้างหน้าก็คือจากข้างนอกนั่นเองโอเคโอ้เราเรื่องห้องน้ำในเครื่องบินนะอีกหนึ่งเรื่องนะที่รู้สึกว่าลูกเรือรู้กันแล้วก็จะแบบเวลาเขาเวลาสอนกันอย่างเงี้ยเวลา training ก็จะหัวเราะกิ๊กกักกันคือเราจะรู้ว่าเอ่อบนเครื่องบินอะด้วยความปลอดภัยเนาะหากความดันอากาศปรับเปลี่ยนในเครื่องบินก็จะมีหน้ากากออกซิเจนตกลงมาอันเนี้ยผู้โดยสารทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะว่า brief ทุกรอบเนาะ
อือ ๆ ๆ
อ่ะเวลามันตกลงมาเนี่ยก็จะต้องมีจำนวนให้เพียงพอคนที่ใช้หน้ากากแล้วในห้องน้ำเนี่ยเราก็รู้กันว่าไม่ได้มีแค่หน้ากากเดียว
อือ
ใช่ปะ
ๆ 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 ๆ
ก็คือหน้ากากออกซิเจนในห้องน้ำอะถ้าเกิด in case emergency อาจจะตกมา สองถึงสาม อันได้
อืม
เออ
อืมๆ
อ่ะสองอันยังคิดในแง่ดีว่าเป็นเด็กกับคุณแม่อะไรเงี้ย แต่สามอันนี่ยังไงวะ
มันมีห้องที่มีสามอันด้วยเหรอนึกว่าห้องมันเป็นห้องสองทุกห้องเป็นสองหมด
มีปะ
ถ้า ถ้าใน fleet พี่อะจะมี สอง อันต่อ
อื
หนึ่ง ห้อง
ม แต่
เออ
เพื่อแม่และเด็ก
สองอันก็แบบว่า เอ๊ะ สองอัน อ๋อ เพื่อแม่และเด
เผื่อแม่และลูก
เพื่อแม่และเด็กเอ่อ
็กเออ
เพราะเวลา brief brief infant อะจะต้องพูดด้วยว่าในห้องน้ำมันจะมีออกซิเจนอะอยู่ สอง ตัว เพราะฉะนั้นผู้โดยสารเข้าได้
อืม
สอง ท่านเท่านั้น
แม่ออนคิดอะไร
เออ <laughs> ไม่มีใครขำกับเราเลยอ่ะ
<laughs> อะไรรู้ป่ะ คือออนอะเหมือน เหมือนตีเรื่องมาแล้วอะ ขำแน่นอน แล้วพี่อะหันไปหามีนาเว้ย
ไม่เห็นขำเลย ขำหน่อยดิ ก็หมายความว่าแบบ
<laughs>
อาจจะเข้าไปทำอะไรมากกว่าหนึ่งคนในห้องน้ำไง
เออ
เออ
ฉันไม่คิดลึกไง
เครียดเลยอะ
อ่ะอ่ะ <laughs> หน้าบงเลยอ่ะ
แต่เนี้ยที่ขำอะ ขำนี้ ขำหน้านี่ <laughs>
<laughs>
อ่ะ
อ่ะ ไปต่อเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า เรื่องถัดไปนอกจากเรื่องห้องน้ำที่ผู้โดยสารไม่รู้แล้ว ยังมีเรื่อง delay delay ที่ผู้โดยสารหลายคนอาจจะไม่รู้ด้วย
ก็คือเรื่อง delay อ่ะ ผู้โดยสารหลายๆคนอาจจะมองว่า เฮ้ย ที่ flight delay อ่ะ แบบลูกเรือ
อืม
แกเลย <laughs> นึกออกปะ
คนเดียวเลยห้องนั้น
ช้า มาช้า
อะไรอย่างเงี้ยทำอะไรกันอยู่
เออไหน ไหนอาหารชั้นไหนน้ำชั้นเอาออกมาเสิร์ฟเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ อๆ ๆ
ซึ่งแบบทุกคนคือบางทีอะ flight เวลาเราเตรียมขึ้นไปอะคือ catering ก็ไม่ได้จัดเตรียมว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เราก็ไม่สามารถมีน้ำจะเสิร์ฟทั้งลำได้ ไม่สามารถมีอาหาร คือมันไม่มีจริงๆในคานมันโบนึกออกปะที่จะเอามาเสิร์ฟให้ได้ หรือว่าถ้ากรณีที่แบบเออ delay แล้วเกิดขึ้นเร็วเกิน ถ้าอาหารที่เราเอามาเสิร์ฟใช้อะเราก็จะไม่มีใน service ที่จะจัดเตรียมให้ผู้โดยสารนะอืมเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นอยากจะให้เข้าใจกันด้วยว่า delay เกิดจากได้หลายสาเหตุมากเลยร้อยแปดพันเก้าแล้วคือไม่มีใครอยากให้ delay แม้กระทั่งตัวลูกเรือเองก็อยากกลับบ้านค่ะ อยาก
ใช
อืม
กลับบ้านกัปตัน
่
จริง
เองก็อยากกลับบ้าน แต่คือมันเป็นคงเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆที่จะต้องเกิดขึ้นคือเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
คือจริงๆ delay มีหลายสาเหตุนะ เช่นอาจจะแบบปลายทางมีฝนตกหนักมากเกินไป
อืม
หรือว่าบางทีเราอาจจะโดน
รันเวย์ไม่พร้อม
เออโดนโฮแบบเออปลายทางแบบมันไม่มีที่ลงจอดจอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบวนโฮ เคยมีเคสบางสายการบินฉันก็ได้ยินมานะว่าเขา delay เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันบิน domestic แล้วมันเสิร์ฟไม่ทัน
อ
ลูกเรือืเสิร์ฟอาหารไม่ทัน
ม
เพราะว่าลูกเรือส่วนใหญ่ที่จะเสิร์ฟอาหารไม่ทันอะคือ full service
อืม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 
แล้วพอเขาเสิร์ฟไม่ทันปุ๊บเขาก็บอกกัปตัน กัปตันเขาก็เลยวนขับ delay ให้เพื่อที่จะเสิร์ฟอาหารให้ครบ ถ้าเสิร์ฟครบก็จะได้เก็บแล้วก็
อืม
วนลงจอดสายในไทยนี่แหละ
อื ม
เอ
อ๋อเหรอ
อใช่รู้เห็นมีหลายสายอยู่ที่เขาทำแบบนั้น
อ๋อ
อืม
อย่างแบบ flight สั้นๆอ่ะ
ออนออนเคยทำ
อืม
full service แบบที่จะต้องเสิร์ฟอาหารให้ครบใน flight ที่สั้นมาก flight จากดูไบไปกาตาร์โอ้โห
อืม
แค่ สี่สิบห้า นาทีประมาณ ห้าสิบ
อืมๆ
นาที จริงๆอ่ะมันวาง flight time ไว้ชั่วโมงหนึ่งเธอทำปะมันจะมีขอนแก่นอะไรอย่างงี้ปะ
ขอนแก่น อะไรอย่างเงี้ยสั้น
ที่แบบไวมากๆอ่ะเออแต่อันนี้เป็น
ๆมาก ๆ
full ser เนาะวิธีของเอ่อสายการบินที่เขาปรับเปลี่ยนอ่ะมีนาคือเขาให้เสิร์ฟถาดเว้ยแล้วในถาดอันเนี้ย
ครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วมีทุกอย่างครบหมดเลยคือฉันดึงออกมาเสิร์ฟดึงออกมาเสิร์ฟแล้วก็พอเสิร์ฟเสร็จสุดทางปั๊บวนกลับไปใหม่แล้วเก็บทันทีแล้วเก็บวิธีเก็บเขาจะมี
อืม
cart ขยะเว้ยแล้วก็คือเอาถาดน่ะเทลงไปทุกอย่างได้แล้วเรียงถาดเลย
เออ
คือของทุกอย่างในถาดคือ disposal ได้หมดเลยคือทิ้งได้หมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้สะของสายออนอะมี cart ที่มันเป็น อุ่นไปได้เลยเปล่า มีเปล่า?
มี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 
อุ่นทั้งถาดอะเหรอ?
อุ่นทั้ง
ใช่
cart นะ cart นั้นเป็น cart อุ่น
อุ่นทั้ง cart
อ๋อ
เลยอะ
cart อุ่น
อ้อยเออเหมือนเคยได้ยินเป็น cart
เออ
เออ
อุ่น
สายไทยก็มีสายไทยก็มี
แต่ว่าไม่ทันถ้าเกิดว่าเป็น short flight อย่างนั้นนะเราจะไม่สามารถเสิร์ฟอาหารร้อนได้เป็นเสิร์ฟอาหารแบบอาหารเย็นเป็นแบบอาจจะเป็นแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยในถ้วยแล้วเวลาทิ้งก็คือออนเททุกอย่างลงถังถังถังแล้วเรียงถาดก็คือถาดจะเรียบๆไม่มีอะไรเลยแต่ว่าก็มีผู้โดยสารนะแบบขออนุญาตขอใบหน่อยจะ
อืมอือๆ ๆ เทหมดเลย
complain flight เนี้ยถามว่า complain ทำไมบอกว่าจะฟ้องสายการบินว่าสายการบินไม่รักโลก
<chuckles>
ทิ้งถาด
ไม่ทิ้งทุกอย่างในนั้นเออแบบมีเนี่ยทำออกมานิดเดียวผู้โดยสารยังไม่ได้กินเลยเป็นเป็นแบบถ้วย
ทิ้งทุกอย่างไปเลย
เราต้องทิ้งแล้ว
พลาสติกเป็นช้อนส้อมพลาสติกเป็นอะไรเงี้ยไม่รักโลกมีซองน้ำตาลซองอะไรคือเราก็ให้หมดเลยแบบมันจะมีถ้วยใส่ชากาแฟเราก็จะมีซองน้ำตาลมีซองอะไรให้พวกนั้นนะคือถ้ามันไฟไม่ทันเราก็ทิ้งทิ้งทิ้งหมดเลยเขาพูดว่าไม่รักโลกอย่างรุนแรงไม่มี sustainable ไม่มีความยั่งยืน
โอ้โฮ
เรื่องนี้คือแบบไม่ผมรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็แบบเอา
อืม
flight time มันสั้นเราก็ไม่รู้ดิสายการบินพยายามดีไซน์ดีที่สุดแล้วแหละออนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนั้นเขาก็ก็ผ่านไปแต่ก็เป็น flight ที่ไวมากกับพริบตาเดียวถึง
อืมต่างคน
อื
อืม
ต่างความคิดแหละพี่ว่าเนาะ
ม
อืม
แต่ก็มีบาง flight นะที่นอกจากว่าเขา delay เพราะว่าเสิร์ฟอาหารใช่ไหม delay เพราะผู้โดยสารเข้าห้องน้ำเคยได้ยินนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยหรอ
เออ
เออ
ฉันได้ยินมาบ่อยมากแม้กระทั่ง flight ฉันเอง
ฉันได้ยินเมื่อกี้ในห้องตรงนั้น <laughs>
<laughs> แหม
<laughs> ห้องแต่งตัว
เออห้องไหนตัว
แม้กระทั่ง flight ฉันเองฉันก็เคยเจอว่าแบบผู้โดยสารน่ะก็คือเข้าห้องน้ำ
อืม
เออแล้วก็พอเข้าห้องน้ำปุ๊บเข้าตอนแบบเครื่องบินจะ land แล้วแบบลูกเรือก็คือเช็ค
อืม
cabin แล้วว่าแบบโอเคผู้โดยสารรัดเข็มขัดนะคะแล้วผู้โดยสารก็เข้าห้องน้ำตอนที่กำลังเออเช็ค cabin อยู่คือแบบห้ามไม่ทันแล้ว
อืม อืม
เออเราก็เลยโทรไปบอกกัปตันกัปตันก็เลยโฮใช่อันนี้คือ
เพราะว่าอยากให้กลับมานั่งที่จะได้ปลอดภัยตอนแลน
ใช่เพราะว่ากัปตันอ่ะเขาบอกว่าเขามันเขาไม่กล้ารับผิดชอบว่าถ้าสมมติว่า land ลงไปอ่ะแล้วคือมันสะเทือนสะเทือนแล้วแบบผู้โดยสารอาจจะแบบนึกออกไหมกระดงกระดูกอาจจะไอ้นี่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฉันอะเคยเห็นว่ามีบางสายการบินอ่ะเพื่อนฉันก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบเฮ้ยเขาถึงกับบางสายอ่ะเรียกว่าเขาต้องโฮนานมากนะเพราะว่ากว่าเขาอ่ะจะได้คิวเพื่อที่จะได้แบบ
อืม วนลงไปใหม่อ่ะ
ใช่ กำลังจะพูดเลย
วนลงจอดอ่ะ
เออ
กำลังจะพูดเลยว่า แต่ละอย่างมันไม่ได้ง่าย มันมี sequence ของมันเนาะ
อืม
มันมีลำดับขั้นตอนของมัน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่เป็นไปตาม sequence ที่มันจะต้องเกิดขึ้นจริง ๆ อะ เช่น มี accident อะไรต่าง ๆ อะ เหมือนกับเราต้องไปวนเพื่อที่จะต่อคิวใหม่อีก หนึ่ง รอบ แล้วถ้าเราหมดรอบนี้ไปแล้ว แล้วมันยังเกิดขึ้นอีก ก็ต้องวน กลับไปอีกรอบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ยกเว้นเหตุการณ์ที่มันเป็น emergency landing จริง ๆ หรือมันต้องขอเป็น priority แรก ลำดับแรกในการลงมันถึงจะแบบได้ นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เคยถึงกับมีข่าวเลยนะ แบบผู้โดยสารท่านหนึ่งแบบอะไรนะ เข้าห้องห้องน้ำเข้าส้วมนานกัปตันก็เลยต้องโทรไปหา เอ ที ซี ว่าแบบผู้โดยสารยังเข้าห้องน้ำอยู่ ก็คือแบบยังลงไม่ได้อะไร
อื
อ่า
อย่างเงี้ยใช
ม
่
อยากเล่าให้ฟังอีกผู้โดยสารจะไม่รู้ว่าเวลาเครื่องบินอ่ะบินผ่านฝนผ่านอะไรเงี้ยแล้วแบบก็กลัวเนาะมันตกหลุมอากาศแล้วที่กลัวที่สุดเลยเวลาฟ้ามันผ่าบนท้องฟ้ามองออกไปที่หน้าต่างเครื่องบินจะเห็นเลยว่าเป็นเส้นเป็นสายฟ้าแวบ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 แล้วเราอะกลัวมากเว้ยตอนเราบินใหม่ๆแล้วก็เคยคิดว่าเฮ้ยแบบมันจะผ่าเครื่องบินไหมเราจะโดนไหมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยบอกผู้โดยสารเลยว่าเครื่องบินทุกลำอะจะมีสายล่อฟ้าอยู่เออเครื่องบินมีสายล่อฟ้านะคะเพื่อป้องกันการแบบการฟ้าผ่าเนี่ยแหละโดนตัวเครื่องบินคือสายล่อฟ้าก็คือจะลงตรงนั้นแล้วก็คือจะแผ่ในส่วนของตัวแบบตัวคลื่นตัวแบบรังสีตัวที่โดนเนี่ยให้มันกระจายไปทั่วนะมันก็จะไม่เอฟเฟกตรงใดตรงหนึ่งอืมก็คือปลอดภัยในเรื่องของสายล่อฟ้านะเวลาฝนตกหนักแล้วก็อันเนี้ยเห็นพี่เป้เขียนมาอันเนี้ยของออนกับพี่เป้ก็คือ
แวบ ๆแวบๆ แล้วจะโดนไหมอะ <chuckles> อืม
relate กันมากเลยนะคะเราทำการบ้านกันมาก่อนนะว่าอยากจะบอกผู้โดยสารว่าอะไรดีว่าแบบเรื่องที่ผู้โดยสารอาจจะไม่เคยรู้อะเรื่องหนึ่งเลยออนอาจจะบอกทุกคนนะคะว่า
อือๆ ๆ อืม
attention please บนเครื่องบินไม่มีไมโครเวฟค่ะ
<laughs>
โอ้หนูหนูเอานี้ไปอุ่นไมโครเวฟให้พี่หน่อยนึกออกปะบางคนถือข้าวมาบนเครื่องหนูอันนี้ไปอุ่นให้เด็กหน่อย
เออๆ ๆ เออๆ
แล้วคิดในใจแบบอันเนี้ยคือไม่ได้แกล้งจริงเด็กๆอะสมัยก่อนเราก็เคยคิดว่าแอบโกหกแน่เลยอาหารมันจะร้อนได้ไงถ้าไม่มีไมโครเวฟอุ่นนึกออกปะเออก็คือสรุปแล้วว่าบนเครื่องบินอะไม่มีไมโครเวฟนะคะโดยปกติแล้วยกเว้นบางสายการบินที่มี
ๆ เออ ๆ
first class ไมโครเวฟจะอยู่ที่ first class เท่านั้นแล้วไมโครเวฟที่ first class อะคนที่เขาเป็นเอ่อลูกเรือ first class เขาจะห่วงมากไม่ให้ใครอุ่นของอะไรในนั้นเลยเพราะเขากลัวเกิดการท้องเสียกลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารับผิดชอบเอ่อผู้โดยสาร
อืม
first class ซึ่งถือว่าเป็นผู้โดยผู้โดยสารที่แบบว่านึกออกไหมเขาก็ดูแลเป็นอย่างดีเขาเลยกลัวเรื่องท้องเสียเรื่องนู่นนี่เพราะฉะนั้นแล้วปกติแล้วสายการบินอะเครื่องบินทั่วไปเลยที่นี่ออนบินอะก็คือน้อยลำมากที่จะมีไมโครเวฟเนาะก็คือเราจะใช้เตาร้อนอุ่นแทนเออเราใช้เตาร้อนนะคะเป็นเตาร้อนเลยเป็นเหมือนแบบเหมือนเตาอบอะเหมือน
แต่เรามีเตาอบ เออ
oven เป็น oven อืม
อืม อืมใช่
ไม่มีไมโครเวฟแล้วก็ไม่มีอะไรอีกพี่เป้
ไม่มี พริกน้ำปลา
โอ้ย
ไม่มี
ไข่ดาวยัง
ไข่ดาวที่อยากจะ add on เพิ่มใน
ทอดได้ไหม
Special Meal ที่ผู้โดยสาร
เพิ่มไข่ดาวได้ไหมคะ
เออ เพิ่มไข่ดาวมาแล้ว มันเคยมีโจ๊กนะแบบว่า อุ๊ย ผู้โดยสารขอไข่ดาว เออ เดี๋ยวไปผัด ข้างหลังให้นะครับ
ไม่มีกระทะ
ไม่มี ไม่มีเตาแก๊ส ไม่มี ไม่มีกระทะ อีกอันหนึ่งคือไม่มีตู้เย็น
เออใช่ใช่อันเนี้ยไม่มีตู้เย็น
เออ พริกน้ำปลาอาจจะมีในบางสายเนาะ แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไหม แต่สายพี่ไม่มี
อ่ะมันสายเราก็มีถ้าสมมติว่าเป็น meal choice มาแล้วบางอันมันมาคู่น้ำจิ้ม
อ่ะมันจะมีน้ำ
อ๋ออามีมี
อ่
จิ้มที่เป็นพริกน้ำปลาอัน
เป็นน้ำจิ้ม
าแต่
นั้น
เออ
ว่ามันต้อง matching กันเท่านั้นอะ
ต้อง matching กันเท่านั้น คือจะเป็น add ขึ้นมาแบบเป็นพิเศษ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
น้ำน้ำจิ้มหายแบบ
เออ
เครียดแล้วนะน้ำน้ำจิ้มแล้วนะไม่รู้ว่าเธอเป็นไหมอะ
เหมือนเหมือนมันแมตช์กับแค่จานนี้
ใชๆ
อื่ม
ๆ เป็น meal
ตอนตอน
หนึ่ง
นี้เท่านั้น
ฉันบินบินในไทยที่บินต่างประเทศอะก็คือสายสีแดงแบบบิน
อัน
extra long haul ฉันจะ
อือ ๆ ๆ ๆ
คือเรื่องน้ำจิ้มซีเรียสมาก
ใช่ ๆ ๆ เข้าใจ เพราะว่ามันมาแค่
เป็นเหมือนกันปะ
หนึ่งหนึ่งชุดกับ
ซีเรียสซีเรียส
หนึ่ง น้ำจิ้มถ้าหายก็คือหายเลย
ใช่เท่านั้น หายก็คือไม่สามารถที่จะเพิ่มได้ เราไม่มี
อ่า
spare ไว้ เพราะว่าพวกนี้จะเป็นพวกที่แบบเหมือนมีวันหมดอายุ มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เธอรู้ว่าฉันเคยเก็บน้ำจิ้มสำรองไว้ในกระเป๋าด้วย
จริงเหร
จริง
กลัวหาย
อ
กลัวหายเครียดมาก
กลัวหายแล้วเอามาใส่
บินแรกๆแล้วก็แบบเฮ้ย
<laughs>
flight นี้น้ำจิ้มเหลือผู้โดยสารไปกินเก็บน้ำจิ้มไว้ในกระเป๋าโอ้ย
โอ๊ยระวังมันหกนะ
<laughs> น้ำปลา
มันอยู่ในซองไงก็คือแบบ
<laughs> หอมเลยเด้อ
เออเพราะว่าแบบพี่พี่พี่ senior บางคนแบบซีเรียสเรื่องน้ำจิ้มมากแล้วถ้าเกิดว่ามันเคยน้ำจิ้มหายเว้ยแบบจริงจังมากแล้วคือพี่แต่ว่าพี่
ซีเรียสเออ
senior ไม่รู้แต่เราไปคุยกับผู้โดยสารผู้โดยสารไม่ได้อยากจะใส่น้ำจิ้มแล้วให้ลูกกิน
อื
ก็เลยจบเคสไปได้
ม
อ
ก็ยังชั่วหน่อย
นึกออกปะอุ้ยเขายังช่วยกับน้ำจิ้มเลยใช่ปะ
า
<laughs> เฮ้ย เรื่องบางเรื่องอะมันอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับหลาย ๆ คนเนาะ
ใช่
แต่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากใน ในงาน service ของเราอะ
แต่ออนแคร์ผู้โดยสารมากเลยนะเนี่ยอุตส่าห์เก็บไว้
แคร์มาก
เผื่อไฟลต์หน้า
มีน้ำจิ้มฉัน
จะได้มี
แต่
มีน้ำ
น้ำจิ้ม
ก็กลัวหมดอายุเหมือนกันนะ <chuckles>
จิ้ม ฉันจะแบบดูไว้แบบไม่เกินแบบไม่เกินกี่อาทิตย์แล้วก็แบบทิ้งแล้วก็ถ้ามี spare ก็มาเก็บใหม่
เออ อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
แบบหนักมาก
อา ๆ ๆอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือตู้เย็น
ตู้เย็นไม่มีตู้เย็น
ทุกคนจะคิดว่า ทุกคนจะ จะคิดว่าข้างหลัง galley จะมีตู้เย็นสักตู้
ฝากแช่หน่อย
ฝากแช่หน่อย หรือเอาอันนี้ไป freeze ให้หน่อย หรือไปอะไรอย่างงี้ให้หน่อย ไม่มี
อืมไม่มีไม่มีตู้เย็นค่ะคือจะเป็น
ไม่มีตู้เย็น เออ
cart ที่อยู่ในบริเวณที่มีความเย็นละกันอ่ะเวลาเรามีเราก็จะมี cart เวลาออกเสิร์ฟนั่นแหละคุณคุณผู้โดยสารค่ะอยู่บริเวณที่ไม่มีความเย็นสูงแล้วข้างในนั้นก็จะมี dry ice
อื
อ่าอันนี้ผู้โดยสารชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้เนาะก็คือว่าเราไม่มีตู้เย็นแต่ว่าเราใช้
ม ๆ ๆ อืม
dry ice แบบบริเวณนั้นเนาะเออในการ
เออ ในการชิล
น้ำแข็งแห้ง
ชิลน้ำแข็งแห
เอ้อ
ง
ต่าง
แล้วก็แบบ cart จะอยู่ในบริเวณที่แบบมันมีแอร์อะไรเย็นๆออกมาอืมควบคุมอุณหภูมิไว้แต่ว่ามันก็คือเย็นมากเพราะว่าเหมือนกับว่า
ๆ อืม
cart เนี่ยเวลาเขาโหลดอาหารอาหารมันแช่เย็นมาแล้วก็มาใส่ cart ที่เย็นอีกนึกออกปะเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าไม่ต้องกังวลใจในเรื่องเย็นอ่ะมันเย็นอยู่แล้วบนเครื่องบินแต่ไม่มีตู้เย็นจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหก
อืม อืม
อืม
ใด ๆ ก็คือไม่ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น เตาอบ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือผู้โดยสารก็ไม่สามารถที่จะแบบฝากแอร์ไปไว้ข้างหลัง หรือเอาไปเก็บเป็นของที่ จาก ส ของส่วนตัวมาเก็บให้ส่วนรวม หรือว่าให้เราไม่ได้
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ security แล้วก็
อือ ๆ ๆ ๆ
safety เหมือนกัน
ใช
ใช
เนาะ เพ่ราะว่าเราไม่รู้ว่าการฝากยามาแช่
่
หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเกิดแบบการปนเปื้อน หรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิมว่า ของของท่านก็ต้องเก็บไว้สำหรับ
แล้ว in case ว่าแบบสมมติว่ามีผู้โดยสารที่เป็น
ตัวท่านเอง
diabetes มาแล้วเขาฝากที่เราแช่ตัวนั้นนะ
อา ๆใช่ ๆ อินซูลินอินซูลิน
อันนั้นอะอินซูลินอะเขาฝากเราแช่ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็คือเขาจะต้องเอาถังของเขามาเองเออ
ไม่ได้ ใช่ปกติเขาจะต้องมีถังชิลของเขาเองใน
อืม
อืม
การขออนุญาตขึ้นเครื่องเหมือนกัน
อ่
คือลูกเรือโดนสั่ง
อะไรอย่างเงี้ย
า
ห้ามว่า ห้ามรับฝาก เพราะ
โอ้ใช
ไม่ได้เลย
ว่าเพ่ราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรซึมเข้ามาหรือเปล่า
ไม่ได้เลย ใช่ปนเปื้อนหรือเปล่า
อืม
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ส่งผล
เดี๋ยวอันตรายอีก
ต่อผู้โดยสารส่วนรวมด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือของของท่านเก็บของท่านไว้เลย
อืม ใช่
อืม จริงๆอ่ะมันยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะที่แบบผู้โดยสารอาจจะยังไม่รู้
ใช่เยอะมาก จร
โอ้
เดี๋ยวอาจจะเอาไว้ต่อ
ิง
อี พี หน้าๆแล้ว
ใช่
อืมอืม
กัน
เผื่อชอบ
อืมอืม เออ
เออถ้าถ้าชอบแบบบอกด้วยเ
เออ
อ่
ถ้าชอบ อี พี
ออแต่
า
นี้
ว่าเรามีกิจกรรมให้ทุกคนทำเพื่อที่จะแบบว่าโอ๊ยโอเค
มีส่วนร่วมในรายการของเรา เราอยากให้เอ่อทุกท่านที่ดูอยู่นะคะ ได้แบบมา joining กันอ่ะ
ใช่ ๆ ๆ เพราะว่า อี พี เรา อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบสาม
สิบสามแล้วเปล่า
สิบสามเป็นเลขมงคลมาก
เออ สิบสาม เลขมงคลมาก แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องมีแบบการส่วน มี มีส่วนร่วมกันเนาะ เออ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามีของรางวัลพิเศษด้วยสำหรับเพื่อนๆ หลายๆคนที่กำลังติดตามอยู่นะตอนนี้นะครับผม นี่เลย ขอควักแป๊บ เสื้อก็ตึงมาก <laughs> ที่นั่งก็จำกัด
ไม่ก็ติด
ไมค์ก็ฟิก โอเค นี่นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ย
นี่เล ย
คืออะไร นี
พวงกุญแจ เอฟ่วัน นะคะ จากรายการ เอฟ วัน เลย ซึ่งพวงกุญแจนี้นะคะ ทุกคนขามีมูลค่ามากกว่าชิ้นละ ห้าร้อย บาทเลยแจกให้
เฮ้ยแพงนะ
สามรางวัลนะคะ รวมทั้งหมด
เออๆ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปรบมือ เย
อ่ะ วิธีการร่วมสนุกทำยังไง
้ ง่ายมาก
โอ้ ง่ายมาก
อ่ะ
ง่ายมาก เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยาก เรา เราขอบคุณคนดูมากกว่าว่าแบบเฮ้ย
อืม
ทุก ทุก อี พี ที่ผ่านมามีการแบบตอบโต้ มีการคอมเมนต์เยอะมากเลยเพราะฉะนั้น
เราเห็นคอมเมนต์เยอะมากแล้วแบบทุกคนแบบน่ารักมากที่แบบมาคอม
เออเราอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ
อืม
เมนต์ให้เรา
เออ เราก็อยากตอบแทนฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ของรางวัลนี้ก็จะให้สำหรับคนที่มาคอมเมนต์เราเนาะ
ใช
หลายๆ
่
อ่า
ท่านที่คอมเมนต์เรา ประเด็นคือเราจะให้กับคอมเมนต์ที่มาบอกว่าชอบรายการ Crew Pod เพราะอะไร แค่นี้เอง
ใช่ คอมเมนต์ไหนถูกใจกรรมการมากที่สุดนะคะ ก็จะรับไปเลย สาม รางวัลแจกให้เลย อ่าคอมเมนต์มากันได้นะคะ
อื ม
อันนี้คือทางมีนาเนาะ เขาเดินทางไปดูการแข่งขัน เอฟ วัน มาที่ประเทศสิงคโป
สิงคโปร์นี่ฉันแบกมาจาก
โอ
ร์
สิงคโปร์เลยนะ
้
ดูหนักมากเลยมีนา
นี่
อ่า นี่เลยก็มาแจกให้กับแฟนคลับนะคะ ของรายการเรา แล้วก็คือออนอาจจะบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยนะ ในฐานะที่แบบว่าเป็นพิธีกรรายนี้ รายการนี้เนาะ แล้วก็เวลามีน้องๆนะคะ หรือว่าใครนะคะ มาตามทักว่าพี่นีออนหรือเปล่า ดูรายการ Crew Pod อยู่นะคะ ชอบมากเลยเนาะ ไม่ว่าจะไปเจอนีออนที่ไหนนะ เจอในรายการอื่นนะ <laughs>
เออมันปลื้มเนาะ
ไม่ได้รายการอื่นอย่างนั้นเออ เป็นแบบเหมือนว่าไป
อืมอืม
ไปทำอย่างอื่นละกัน อาจจะแบบในช่องทางอื่น อาจจะช่องทางโซเชียลมีเดียทางอื่นนะคะ ไปเจอเราทักทายกันเนี่ย ดีใจมาก หรือว่าถ้าเจอตัวจริงก็มาทักทายกันได้เนาะ
จริง นี่แบบไปสนามบินอ่ะมีคนทักเยอะมากก็แบบมีขอถ่ายรูปด้วยอุ้ยน่า
ขอถ่ายรูป
เออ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 เอ
รัก เอ
<laughs>
อ
อดีใจดีใจนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ได้ให้ความสุขทุกคนในรายการนี้เนาะ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเรานะคะก็โฆษณาเข้าได้นะคะติดต่อมาได้เลยค่ะ
อ่า อ่าติดต่อมาได้นะคะ ติดต่อสามารถ inbox มาได้เลย ใครอยากจะให้เรานะคะ แบบว่าช่วยนะคะ ให้แบบดูสินค้าตัวไหน รีวิวสินค้าตัวไหนนะคะ หรือว่าอยากจะสปอนเซอร์เข้ามาในรายการเราสามารถติดต่อทักแอดมิน inbox มาได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ นีออนค่ะ
เป้นะครับ
มีนาค่ะ
ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ